วันนี้นะคะเมจิเนี่ยได้รับ challenge ค่ะมาจากทางแคร์บิวว่าให้นักแสดงของเราทุกคนเนี่ยลองกัดไอติมกันดูค่ะ ว่าใครเนี่ยกัดไอติมแล้วจะเสียวฟัน หรือว่าไม่เสียวฟันกันบ้างค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกินเลย เสียวเลย แค่แน่พบกับทีมนักแสดงเบื้องหลังของเรานะคะ ทุกคนนะคะจะได้รับอุปกรณ์เป็นไอศครีมนะคะคนละหนึ่งแท่งแจกเลย นี่ครับอันนี้ต้องแบบไอติมอินเดีย <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว กินเลย
เสียวขึ้นไป
มีจี๊ดจี๊ดปลายๆค่ะ ปลายนี่คือปลายปลายไอติมหรือว่าปลายปลายไหนคะ
เพิ่งสังเกตตัวเองนะว่าแบบเป็นแบบเนี้ยเออใช่ใช่จริง
ตอนแรกก็มั่นใจมากเลยมั่นใจว่าจะไม่เสียวใช่
ว่าจะไม่เสียวแต่พอกัดไปปุ๊บ
พอกันได้
เอ้ยเสียวเลย
เย็นยอมยอมยอม
งั้นเรา challenge ทุกคนกันหมดแล้วอะงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะเสียวฟันหรือเปล่า ไม่เสียวฟันค่ะ อร่อยด้วย นี่เลยค่ะเคล็ดลับที่เมจิเนี่ยกัดไอติมแล้วไม่เสียวฟันนะคะ เป็นเพราะว่าเมจิใช้ยาสีฟันสมุนไพรแคบิวสูตรเกลืออันนี้เลยค่ะ สามารถไปลองได้เลย นี่เดี๋ยวเมจินะคะ จะแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ ไปลองใช้กันดู
เอาไปกัน